สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนะฮะซึ่งข้างนอกก็มีร้านขายของมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของใช้เสื้อผ้าหนังสือต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะสายตลิ่งชันนะฮะนครวิถีนะครับแต่ว่าผมจะนั่งไปถึงแค่สถานีบางซ่อนเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าจะไปถ่ายคลิปรถไฟสายใต้ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับรถไฟทางไกลนะฮะก็ได้ขึ้นมาวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ผู้โดยสารก็คึกคักมากมายเลยนะฮะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีเลี้ยวขบวนหนึ่งศูนย์เก้าจอดอยู่หรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าจอดอยู่ชานหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งศูนย์เก้าพร้อมให้บริการแล้วนะฮะ ยังไม่เห็นนะครับผมได้ยินเสียงประกาศ มาสามรอบแล้วนะฮะว่าหนึ่งศูนย์เก้าพร้อมให้บริการนะฮะ รถเร็วนะครับ ก็รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะฮะก็ให้บริการจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปเชียงใหม่นะฮะ ตลิ่งชันรอบต่อไปก็บ่ายสองครึ่งนะฮะ ก็เหลือเวลาอีกเป็นยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ ระหว่างนี้เราอาจจะเห็นขบวนรถไฟทางไกลนะฮะ เข้าเทียบชานชาลาที่สถานีกลางนะครับมาตั้งขบวนที่นี่นะฮะ ถ้าขึ้นไปข้างบนนะฮะในอนาคตก็จะเป็นชานชาลาของรถไฟความเร็วสูงนะฮะแล้วก็รถไฟเชื่อมสามสนามบินในอนาคตนะฮะ ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะครับ ตอนนี้สถานีดอนเมืองเก่าแล้วก็สถานีหลักสี่เก่ารวมถึงสถานีบางเขนเก่านะครับที่ได้ยินมานะฮะก็เตรียมที่จะทุบทิ้งเพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะฮะรถไฟความเร็วสูงแล้วก็รถไฟเชื่อมสามสนามบินนะฮะดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภานะครับ ฝั่งนู้นนะฮะก็มีผู้โดยสารขึ้นมารอขบวนรถเป็นจำนวนมากนะฮะ ก็ตามกำหนดการนะครับขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะจะออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาทีนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วนะฮะ ที่ขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าจะออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เหมือนเห็นเลี้ยวอยู่ตรงนู้นไกลๆนะฮะขบวนหนึ่งศูนย์เก้านะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะฮะ จอดอยู่ตรงนู้นนะทุกคน อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวซูมกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ นู่นนะฮะขบวนหนึ่งศูนย์เก้านะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ มีรถจักรเข้ามานะฮะ เป็นรถจักรอัสตอมนะฮะ เหมือนลากเลี้ยวเข้ามาเพื่อจะตั้งขบวนนะฮะน่าจะเป็นเลี้ยวของขบวนสามหนึ่งนะครับ รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะ เข้าชานฝั่งตรงข้ามนี้ด้วยนะฮะทุกคน รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ได้อาสตอมหมายเลขอะไรนะฮะที่ลากเลี้ยวขบวนสามหนึ่งเข้ามาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้เปิดไฟนะฮะ อัสตอมหมายเลขสี่หนึ่งสองศูนย์นะครับลากเลี้ยวขบวนสามหนึ่งเข้ามานะครับทักษิณารักษ์กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่นะฮะพร้อมเดินทางไปหาดใหญ่เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะฮะอันนี้เป็นรถนอนชั้นหนึ่งนะครับตกแต่งอย่างหรูหราเลยนะฮะเหมือนขึ้นเครื่องบิน first class นะครับ ก็สำหรับชุดรถนี้นะฮะจะมีทั้งหมดสิบสามตู้นะฮะประกอบไปด้วยรถนอนชั้นหนึ่งรถนอนชั้นสองตู้สุภาพสตรีและคนพิการรถเสบียงขายอาหารปรับอากาศแล้วก็ตู้ power car นะครับ ตอนนี้สายสีแดงขบวนที่จะไปก็เข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายขบวนสามหนึ่งนะฮะที่สถานีบางซ่อนนะครับ ตกแต่งอย่างหรูหราเลยนะครับขบวนสามหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนทุกขบวนนะฮะก็มีการกลับมาพ่วงตู้เสบียงขายอาหารบนรถอีกครั้งนะครับโดยตู้เสบียงก็ให้บริการโดยบริษัท Advanced Marketing Service จำกัดนะฮะ จริงๆรุ่นนี้ผมก็เคยนั่งนะฮะ เคยนั่งไปเชียงใหม่นะครับขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีที่เก้านะครับ นี่นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่นะฮะ เตรียมตัวออกเดินทางเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นสายสีแดงก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปดักถ่ายที่สถานีบางซ่อนนะฮะสำหรับขบวนสามหนึ่งนะฮะทักษิณารักษ์นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายหัวรถจักรด้วยนะฮะว่าวันนี้ขบวนสามหนึ่งนะฮะได้หัวรถจักร คิว ซี หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ คิว ซี คิว เอส วาย นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหน้าดีกว่านะทุกคน นี่นะครับป้ายไฟนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่นะครับ เรามาดูภายในรถนอนชั้นหนึ่งนะฮะ ก็จะมี ที่นั่งลักษณะ เป็นสองชั้นนะฮะ กลางคืนนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาเบาะด้านบนลงมานะฮะกลายเป็นที่นอนสองชั้นนะฮะก็คือชั้นล่างกับชั้นบนนะฮะ แต่ถ้าตั๋วนะฮะ ชั้นบนจะถูกกว่าชั้นล่างนะครับเวลาเราจองนะฮะแต่ส่วนใหญ่คนจะชอบนอนชั้นล่างกันนะครับเพราะว่าเห็นวิวนะฮะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะฮะมีจอ แอล อี ดี แสดงตำแหน่งรถนะฮะว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนนะครับสำหรับรถนอนชั้นหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะก็ได้มีการผลิตรถไฟที่คนไทยทำเองเป็นฝีมือคนไทยนะฮะ เป็นรถไฟแบบนั่งนะครับเบาะก็คล้ายๆกับ รถตู้เลยนะฮะเป็นแบบ เบาะ first class เลยนะครับคล้ายๆกับนั่งเครื่องบินนะฮะสามารถเอนนอนได้เลยนะฮะ เป็นรถไฟที่คนไทยทำเองนะครับซึ่งผลิตโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์สจลนะฮะหรือว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ โดยตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบนะฮะซึ่งจะให้บริการช่วงประมาณเดือนกันยานะครับ แล้วก็ข่าวดีที่สองนะครับก็คือตอนนี้รถไฟที่ห้าหนึ่งแปดสามชุดที่สองนะฮะก็ได้ออกมาทดสอบแล้วนะฮะ แล้วชุดที่สองนี่ก็จะให้บริการช่วงเดือนกันยาเช่นกันนะฮะ เป็นรถนำเที่ยวนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะช่วงนี้ที่ห้าหนึ่งแปดสามงานก็ชุกเหมือนกันนะฮะ จองได้นะครับ ก็สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ เรื่องต่างๆนะฮะ ได้ใน Facebook ของทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะถ้าอยากจะนั่งรถไฟที่ห้าหนึ่งแปดสามหรือว่านั่งรถไฟสายต่างๆนะครับ ออกแล้วนะครับ อันนี้ตู้เสบียงนะฮะขายอาหาร ตู้ power car นะครับ ก็ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มนะฮะเหมือนฝนจะมานะครับ
สถานีต่อไป บางซ่อน The next station is บางซ่อน Station.
เดี๋ยวผมจะไปดักถ่ายขบวนสามหนึ่งนะฮะที่สถานีบางซ่อนนะครับ สถานีหน้านี่แหละครับ ก็สำหรับสถานีบางซ่อนนะครับก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะฮะสายสีม่วงก็จะวิ่งไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับ พวกรถไฟทางไกลที่ขึ้นมาตั้งขบวนนะฮะเขาก็จะขึ้นลงทางนี้นะฮะ ก็จะมีรถจักรลากจูงนะฮะทำการสับเปลี่ยนนะครับ ขบวนรถสีน้ำเงินสีแดงคือรถพิเศษช่วยอันตรายนะฮะ เลี้ยวเข้าสู่สายใต้แล้วนะครับทุกคนมีอุโมงค์ด้วยนะฮะ รถไฟก็เร่งความเร็วขึ้นนะครับ ระหว่างโค้งเข้าสู่สายใต้นะครับ สายตลิ่งชันนะฮะ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางซ่อน ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยัง รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ We will be arriving shortly.
ตรงนี้ก็ เป็นทางด่วนนะฮะที่จะวิ่งจากจตุจักรไปลงที่ถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกนะครับ
Passengers can interchange to the M R T Purple Line At this station.
นู่นครับเราเห็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงวิ่งอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็ข้ามคลองประปามาแล้วนะฮะ ก็สำหรับทางข้างล่างนะฮะก็ยังคงมีขบวนรถวิ่งอยู่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรถธรรมดารถชานเมืองนะฮะอย่างขบวนสามห้าห้า สามห้าหกกรุงเทพหนองปลาดุกสุพรรณนะฮะ แล้วก็พวกขบวนรถนำเที่ยวรถชานเมืองนะฮะ
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ก็ยังวิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงสถานี
Doors will open on the left-hand side of the train.
นี้แล้วนะครับบางซ่อนนะ ฮะรอดักถ่ายขบวนสามหนึ่งนะครับทักษิณารักษ์นะฮะ ก็ถึงสถานีบางซ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดักถ่ายขบวนสามหนึ่งนะฮะ ขบวนสามหนึ่งออกเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับขบวน สามหนึ่งนะฮะก็จะออก แล้วนะฮะ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดก่อนนะฮะรถไฟฟ้าสายสีแดงจากบางซื่อมาบางซ่อนนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ